ให้เขามีกำลังใจ ยกตัวอย่างว่า เออเนี่ยนะ เอาหลวงพ่อไปกราบไหว้พระทำบุญขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นี่
ได้เวลากลับแล้วครับ
เรานะ แต่ไม่ต้องไปเสีย
หลังจากที่พาทุกคนเดินชมภายในวัดถ้ำผาแด่นนะครับ เป็นวัดที่แบบว่าอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแบบธรรมชาติดีมากนะครับ
มันจะได้บุญได้กุศล ไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่นะครับ นะ รักษาศีลห้านะฮะ แล้วเราก็เอากำลังใจไปกราบไปไหว้
บรรยากาศดีมาก สวยมาก
ของกลับไป มันก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่ง
ต้นไม้สวยนะครับทุกคน
เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พี่น้องที่เดินทางมาวัดถ้ำผาแด่นเนาะคุณแม่เนาะ ได้มาทำบุญที่วัดถ้ำผาแด่น คิดดีพูดดีทำดีนะครับ เราก็ได้ของดีกลับไปด้วยนะ คิดดีพูดดีทำดีนะ ทำได้ทำเลยนะครับ เหมือนกับวันนี้คุณแม่เดินทางมาหลายๆ จังหวัดเนาะ ก็มีคุณแม่โสภานะครับ บุตรแย้มนะครับ คุณแม่แหล่ คุณแม่แล่เนาะ แม่แล่ ชัมมลี แม่นาง คำผาสุขนะครับ ท่านเดินทางมาทำบุญคนละร้อยละร้อย อนุโมทนาสาธุเด้อแม่เด้อ แล้วก็แม่ทองพูนนะครับ ทินสุขนะ 100 บาท อนุโมทนาสาธุ ขอมีความสุขความเจริญนะแม่เด้อ แม่นาง แม่แหล่ แม่โสภา มาทั้งสามแม่เลยเนาะ เจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสุมีเด้อแม่เด้อ อายุยืนยาวมั่นพันปีศรีสง่า สุขสบายปานอยู่เทิงชั้นฟ้า เมือหน้าให้ฮั่งมีเด้อแม่เด้อ นะครับ เดินทางไปเหนือไปใต้ ใกล้ไกลออกตกขึ้นบกดำดินบินบนอากาศ ขอให้คลาดแคล้วปลอดภัย สาธุ สาธุครับ นะ มีโอกาสได้เดินทางมาวัดถ้ำผาแด่นในมื้อนี้ มีแต่สิ่งดีๆ ได้กลับไปเด้อแม่เด้อ นะครับ มีแต่โชค มีแต่ลาภ มีแต่คนฮักคนแพง ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อแม่เด้อ พ่อเด้อ สาธุ สาธุครับ ด้วยบุญด้วยบารมี ด้วยอานิสงส์ที่ท่านทั้งหลาย ฝ้าเพดาน โดยเอาหน้าต่างนะครับ เอาหน้าต่างที่เก่าๆ ให้ท่านได้ลงชื่อนามสกุลของครอบครัวตนเองนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ช่างก็จะเอาขึ้นไปก่อสร้างเป็นฝ้าเพดานศาลาอุดมสมบูรณ์ ชื่อเราก็จะปรากฏนะฮะ อยู่ในศาลาหลังนั้นตลอดไปตลอดกาล ได้บุญได้
ได้เวลากลับแล้วครับ
มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ
ทุกคน เดี๋ยวเราจะลงจากวัดถ้ำผาแด่น
100 บาทนะครับ หรือจะรับเป็นเหรียญรุ่นสร้าง
ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะด้วยนะครับ
สร้างเมื่อปี 54
อันนี้ก็มากันแบบครอบครัว มีน้องเกล พี่ปาย น้าหนิง แม่เปิ้ล คุณยาย คุณย่า แล้วก็หลานนะครับ ไป กลับบ้าน ทีนี้กลับไปทำกับข้าวกิน เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ หิว ก๋วยเตี๋ยวก่อน เป็นต้นๆ เลย เดินทางกลับกันครับ
นะครับ เพราะว่าถ้ามาไกล บางคนมาถึงที่แล้วเสียดายไม่ได้ แต่ไม่เห็นเพื่อนพกมา อ้าว ได้มาจากไหน ก็มาทำบุญที่วัดถ้ำผาแด่นนี่แหละ เอ้า ทำไมไม่บอกกัน นะครับ มันจะเสียดาย พอเราขึ้นรถออกไปแล้วเนี่ย คงไม่มีวนกลับมาอีกรอบ แต่นู่นแหละ อาจจะปีหน้าฟ้าใหม่มาอีกครั้งหนึ่ง แต่พอมาถามก็อาจจะไม่มีนะ อาจจะหมดแล้วถ้ามารอบหน้านะครับ แต่มารอบหน้าอาจจะหมดแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาวันนี้ก็อยากให้ได้ของดีกลับไปด้วย เอาไปฝากลูกฝากหลาน
ขึ้นรถครับ กลับเลย ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย ไปเลย ขึ้นเลย
ก็ได้ ฝากเพื่อนร่วมงานก็ได้
ขึ้นเลย
นะ ได้วัตถุมงคล ได้พญาครุฑท้าวเวสสุวรรณ ดีกว่าไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ เนี่ย หรือว่าชวนกันไปเที่ยวนะ เพื่อนๆ
รถเลย
ได้ลงตรงนี้ไปเนี่ย นะ รับรองเลยนะครับ เราก็เป็นเสน่ห์ปลายจวัก เพื่อนรักเพื่อนหลงได้เลย เอาของดีมาฝาก เอาของดีมาให้
นะครับ กลับครับ เจอกันครับ
เราไม่ซื้อให้ ก็หาว่า
เอามาเลยเดี๋ยวนี้เลย ครับ มาเลย
ไป กลับ ไปเลย มันน่าจะลงไปแล้ว
ไปให้แล้วนี่
จะลงข้างล่างนะครับทีนี้ บ๊ายบาย ถ้ำผาแด่น
อนุโมทนาสาธุกับพ่อทอง พ่อทองคายนะครับ คำสิงห์ พร้อมครอบครัวจากนคร
ไปแล้ว